ลูกเลยนะคะตะกร้ายืนแย่เลยนะคะ เอาใหม่นะเอาใหม่กลับมาต่อค่ะกลับมาต่อนะคะในครึ่งแรกของเรานะตอนนี้นะคะสีน้ำตาลนะนำไปก่อนนะคะ4-0นะคะ สีน้ำเงินนะคะได้ลูกแล้วสีน้ำตาลรับไว้โยนเข้าไปอีกนะคะ ได้ไปแล้วนะ6-0นะตอนนี้สีน้ำเงินต้องรีบทำแต้มนะคะมาคอมเมนต์นะคะได้ลูกแล้วส่งต่อมานะคะเริ่มรู้เกมกันแล้วในครึ่งแรกนี้ได้ลูกแล้วสับมาจับลูกให้มั่นนะนักกีฬาได้ลูกแล้วจับลูกให้มั่นแล้วโยนกลับไปให้ฝั่งทีมตัวเองได้ลูกแล้วล้มลุกคลุกคลานส่งต่อไปเพื่อนทำเสียงสัญญาณได้ลูกแล้วยังไง ลูกออกค่ะ สีน้ำเงินได้ลูกค่ะนะ ในครึ่งแรกนี้เครื่องเริ่มติดแล้วทั้งครูประจำชั้นนะคะครูยุ้ยหนึ่งแล้วก็ครูกิฟต์นะคะเขาเรียกว่าเป็นแรงเชียร์แรงใจนะส่งตัวแทนมาเป็นโค้ชนั่นเองนะในทีมนี้ประจำชั้นก็ยืนแย่เลยนะตอนนี้กองหลัง น้ำเงินได้ลูกไหมได้ลูกจับรับปัดโยนอย่างไวนะถึงจะได้ลูกโอ้ยจัดแย่งแล้วเอ้ย เกือบไปแล้วนะสำหรับลูกนี้นะน้ำเงินเกือบเสียแต้มไปนะตอนนั้นโอ้โหสีน้ำเงินนี่เขาขนมากันมาเป็นกองทัพเลยนะคะวันนี้นะคะสำหรับฝั่งซ้ายของเรานะคะ มาร่วมเชียร์เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับนักกีฬานะคะถึงแม้จะเป็นช่วงท้ายในครึ่งแรกในเช้าวันนี้แต่ก็ฮึกเหิมนะคะแล้วก็กำลังใจดีอย่างล้นหลามเลยนะคะวันนี้ก็เรียกว่ามีทั้งผู้ปกครองนะคะมาร่วมลุ้นเป็นกำลังใจให้กับบุตรหลานของท่านนะคะ เขาเรียกว่าครั้งหนึ่งจากทีมสภากีฬาสีของเรานะคะป.3 ของเราปีนี้ก็จะเป็นในส่วนของกีฬาแชร์บอลนะคะ ได้แต้มไปอีกแล้วสำหรับสีน้ำตาลนะนำไปแล้ว10-0ค่ะ ตอนนี้สีน้ำเงินนะคะต้องเขาเรียกว่าตีตื้นมานะแก้เกมอย่างไรนะคะไปติดตามชมได้นะตอนนี้นักกีฬาได้ลูกแล้วส่งลูกกลับมา ตัวใหญ่จับลูกให้มั่นนะนักกีฬาจับลูกให้มั่นนะคะได้ลูกแล้วจับให้มั่นโยนให้กับเพื่อนในทีมค่ะ น้ำตาลได้ลูกค่ะ ส่งสัญญาณมือโยนไปให้กับกองหน้าสีน้ำตาลได้ไปอีก2คะแนนนะคะ สีน้ำเงินแก้เกมอย่างไรนะในครึ่งแรกนี้จะตีตื้นมาได้หรือไม่นะตอนนี้นำห่างแล้วนะคะมีการปัดและกองหน้าหลุดมา ส่งกลับไปให้กับน้ำตาลได้ลูกได้ลูกแล้วจับให้มั่น น้ำตาลกองหน้านี่คือตัวสูงแล้วได้เปรียบเลยนะต้องบอกเลยว่าได้เปรียบนะคะยิ่งมีความสูงนะคะฉะนั้นแล้วจะแก้เกมอย่างไรจะเข้าอย่างไรนะคะเอ้ย อีกนิดเดียวนะคะ ตอนนี้สีน้ำเงินต้องตีตื้นนะ ตอนนี้ผู้ถือตะกร้าสีน้ำเงินนะบอกว่ามาทางนี้บ้างมาทางนี้